ดีค่ะ ช่องบอนสีแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามาชม พารำรวยหรือพารวยค่ะ กับ ช้างแดง มี FC สงสัยกันหลายท่านนะคะว่า พารำรวยกับช้างแดงต่างกันตรงไหนเนี่ยค่ะ พารำรวยเนี่ยแม่ไหมจะให้ดูว่า ก้านเขาจะไม่แดงหมดนะคะ ข้าง ตรงก้านตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นสีชมพูนะ กัดเป็นสีชมพู ก็ประมาณนี้ค่ะ จะสวยขอบนอกเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ ช้างแดงใบก็จะเท่าๆกันนะคะ แต่ช้างแดงนี่เขาจะมีสีแดงค่ะ แดงแล้วก็ เขาจะแดงเยอะกว่า แดงอมชมพูแต่เขาก็จะแดงเยอะกว่าค่ะ ใบก็จะเท่าๆกันมีเขียว ติดนิดหน่อย แต่บางเจ้าแม่ไหมก็เห็นเขาลงขายเป็นสุขสมใจปองนะคะ สุขสมใจปอง ใบยาวอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้จะเป็นช้างแดงนะคะสุขสมใจปองเขาจะมีใบกลมใช่ไหมคะ บางที แม่ใหม่เห็นเขาลงขายก็จะช้างแดงเขาจะเป็นสุขสมใจปองใบยาวอย่างเงี้ยเขาจะว่า แต่ของแม่ใหม่นี่จะมีทั้งสองตัวนะคะ อันนี้แม่ใหม่จะ รับมาในนามช้างแดงค่ะ ก็จะต่างกันตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ต้นแม่พันธุ์ค่ะ ช้างแดงนี้จะขายดีมากค่ะไม่มีต้นลูกแล้วค่ะหมดแล้ว เนาะวันนี้แม่ใหม่ก็ มาให้ชมว่า ต่างกันยังไง แล้วแม่ใหม่ก็จะ มาแบ่ง ไม้ด้วยวันนี้ เดี๋ยวตั้งก่อน ตรงๆก่อน มาแบ่งไม้ราคาเบาๆหนีน้ำท่วมหน่อยค่ะ เนาะ เราก็จะแบ่งนี่เลย ค่าส่งเหมา60 บาทนะคะท่านผู้ชม60 บาทแล้วก็ แม่ไหมขอส่งแบบห่อตุ้มนะคะ เพราะว่าแม่ไหมใส่ปลูกแบบธรรมชาติ แบบว่าดินหนักๆเลยค่ะ พารำรวยต้นที่1นะคะ100 บาทค่ะ จะเป็น อันนี้แม่ไหมจะตัด เขาไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรารับไป เราไปลงกระถางเขาจะแตกหน่อไวนะคะ ส่งเหมา60 บาทค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ต้นที่1นะคะ พาร่ำรวย ต้นที่2พาร่ำรวยนี่เขาจะใบเยอะกำลังออกดอกค่ะ150 บาทนะคะ150 บาทส่งแบบห่อตุ้มนะคะ อันนี้น่าจะใกล้ออกหน่อแล้ว เป็นต้นที่นานแล้วค่ะ ต้นที่2 150 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมจะ เอาเบอร์โทรใส่ไว้นะคะ วันนี้เราถ่ายทำวันที่10 ตุลานะคะ ถ้าพิมพ์หรือจะตามไปที่เฟซแม่ไหมก็ได้นะคะ สมัยฉลาดกลางค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมจะปักหมุดไว้ให้นะ และ ถ้าชอบราคาเท่าไหร่ก็ จะได้บอกแม่ไหมว่าจะราคาเท่าไหร่ ชื่ออะไร ต้นที่3จะเป็นอัญมณีแดงค่ะ อัญมณีแดง120 บาทค่ะ งามกำลังงามออกดอกด้วยนะคะ120 บาทค่ะ แสงเงินแสงทองค่ะ มีหน่อ หนึ่งหน่อค่ะ60 บาท ส่งแบบห่อตุ้มนะคะ60 บาท ค่าส่งเหมา60ค่ะ หรือว่ารับหลายต้นก็ค่าส่งเหมาก็จะอยู่ที่60 บาทนะคะอโกนีมา ต้นนี้ชื่อเงินเต็มบ้านค่ะ100 บาทค่ะ100 บาทเขาหรือบางคนก็เรียกบัลลังก์เมฆนะคะเขาจะมี ใยขาวๆตรงนี้เห็นไหมคะ แต่ก่อนนี้จะแพงมากนะ เขาเรียกว่าบัลลังก์เมฆ มีต้น50 บาทก็มีนะคะ แต่อันนี้คิด100 บาท100 บาทรวมส่งค่ะ อ๋อไม่ใช่100 บาทรวมส่งค่ะ100 บาทค่าส่งเหมา60 บาท ต้นที่สอง เงินเต็มบ้านเหมือนกันนะคะ100 บาทค่ะ100 บาท ต้นใหญ่แข็งแรงมากเลยนะคะเพราะว่าแม่ไหมปลูกเอง ไม่ได้รับมาขายค่ะ ปลูกเอง ช่วงนี้อโกนิมากำลังมาแรงนะคะท่านผู้ชมอโกนิมากำลังมาแรง เฮงเฮง ต้นฟอร์มใหญ่เลยค่ะ3 ต้น 3 ต้นในกระถาง นี่แม่ไหมให้ดู200 บาทค่ะต้นนี้ ฟอร์มสวยมาก เฮงเฮงของแม่ไหมมีไม่เยอะมี3กระถาง200 บาทค่ะ มี3ต้นเลยค่ะ เจหลีจักรพรรดิ ไม่อยากบอกว่าต้นใหญ่มาก ฟอร์ม รากทะลุกระถางนี้เลยค่ะ นี่150 บาทค่ะ150 บาท แม่ไหมจะให้ดูไงเขาต้นใหญ่มาก150 บาท ต้นนี้จะเป็นบัลลังก์ คู่บัลลังก์นะคะคู่บัลลังก์ทอง60 บาทค่ะ ส่งแบบห่อตุ้มนะคะ ค่าส่ง60ไม่บวกเพิ่มค่ะ เศรษฐีใหม่ค่ะเศรษฐีใหม่ ก็จะเป็นใบยาว แล้วก็มีสีเงินตรงกลางใบนะคะขอบใบเขาสีเขียว มี3ต้นในกระถางค่ะ100 บาทค่ะ มี2กระถางนะคะ กระถางละ100ถ้าแบบว่า ใครบอกว่ารับชื่ออะไรก็บอกแม่ไหมได้ค่ะ ต้นนี้ชื่อเศรษฐีใหม่ค่ะ มีหลายกระถาง กระถางละ150 บาทก็มีนะคะ ใครอยากได้แบบ ที่ราคาเบาๆ อยากได้หลายชนิดอย่างเงี้ย ไม้มงคลเราปล่อยไป หลายต้นแล้วนะคะ ต้นนี้เขาชื่อขี้ปลาวาฬค่ะ ขี้ปลาวาฬ เขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ ปลูกในแดดรำไร กระถาง50 บาทค่ะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาชมต้นไม้สวยๆกันเนาะ แล้วจะมี แต่อันนี้แม่ไหมจะไม่รู้ชื่อนะ ลืมชื่อเขา แต่ก่อนก็ราคาแพงมากค่ะ สวยไหม 50 บาทค่ะ มี3กระถางนะคะ กระถาง50 บาท กระถางละ50 บาท นี่นะคะ เขาจะมีจุดสีชมพู ถ้าเราซื้อไปทำฟอร์มกอก็สวยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่บอนสีค่ะ บอนสีนี่เราก็ ส่งรวมกันไปได้นะคะ เอาราคาเบาก่อนดีไหม นี่อันนี้อยู่ในนะ นาคราช พญานาคราชค่ะ กระถางละ150 บาทค่ะ150 บาท พญานาคราช มี2กระถางค่ะท่านผู้ชม ต้น นี้แม่ไหมปลูก กลางแจ้งนะคะ ไม่ได้ปลูกใน ในตู้ ถ้าปลูกในตู้เขาจะ อ่อนแอหน่อยนึง แต่เราจะไปตั้งในวิธีที่ว่าเราสั่งไปแล้ว เราก็ไปตั้งในร่มแช่น้ำตั้งในร่มก่อน แล้วเราก็จะลง เปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ พอ 2-3 วันเราก็เปลี่ยนกระถาง ก็ตั้งไว้ในร่ม ถ้าเราต้องการออกแดดนะคะ เราต้องการเลี้ยงนอกตู้อย่างเงี้ย ม้าสีหมอกค่ะ ถ้าใครยังไม่มีม้าสีหมอกนะคะ อันนี้แม่ไหมจะขายต้นละ100 บาท มีหัวนะคะ งัดจากกระถางนี้เลย ต้นละ100 บาท ส่งแบบห่อตุ้มนะคะ ต้นละ100 บาท ม้าสีหมอก อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะ ม้าสีหมอก หงเหินค่ะ หงเหิน100 บาทค่ะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ100 บาท สั่งมาได้รวมกันกะไม้มงคลได้เลยนะคะ หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณ ก็เป็นไม้นอกตู้ค่ะ เขามีหัวแล้วนะ หงสุวรรณ100 บาทค่ะ นิลเสน นิลเสน แม่หมายว่ามีหัวด้วยนะ150 บาทค่ะ เป็นไม้นอกตู้กำลังกัดสีเลย สวยนะ150 บาทค่ะ นิลเสน ชายชนลุ้นป้าย ชายชน เขียวนะคะ แต่ถ้าหัวเขาแก่เต็มที่เขาก็จะป้ายนะคะ นี่แม่ไหมเอามาปลูกรวมกันไว้ ต้นละ20 บาทค่ะ ต้นละ20 บาท รับกี่ต้นก็ได้ค่ะ มีเยอะ แม่เขาแดงๆนะคะ แม่เขาแดงเลย แต่ถ้าเราผ่าแต่ละรอบเขาก็จะมีชายชนเขียวนะ ถ้าเราผ่านะคะ ถ้าเรา ตัดจอมอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีสีเขียวค่ะ จะแดงเลย ต้นละ20 บาทนะ แบบห่อตุ้ม เดี๋ยวแม่ใหม่จะงัดให้แล้วก็ห่อตุ้มลากไปค่ะ20 บาท ต้นละ20 บาท อันนี้ที่เขาป้ายแล้ว เป็นไม้แยกหน่อนะ ป้ายไม่เยอะแม่ไหมคิด120 บาท120 บาทค่ะ ถ้ารับต้นไหนก็บอกราคาแม่ไหมด้วยนะคะ120 บาท ชายชนของเราจะมีหลายราคาค่ะ เอเทน ขอโทษนะคะ มือแม่ไหมไปโดน อันนี้เขาจะ ป้ายทั้ง4ใบเลยค่ะ ป้ายสวย แยกหน่อนะคะ แยกหน่อนี่ เขาติดดีแล้ว150 บาทค่ะ เราขายตามราคาป้ายนะคะ ป้ายของเขานะ150 บาท ชายชน ต้นที่3ค่ะ อันนี้ป้ายสวยมาก ป้ายสวยมาก คิด180 บาทค่ะ 4ใบเลยนะ ป้ายสวยทั้ง4ใบเลยนะ ต้นที่3แต่ชายชนบ้านแม่ไหมเยอะ ถ้าชอบต้นไหนก็ แม่ไหมเลือกให้ได้ว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แม่พันธุ์ก็มีนะคะ ต้นนี้ก็ป้าย100คิดไป120 บาทก็แล้วกันนะคะ ป้าย3ใบค่ะ120 บาทนะ120 บาทจะมี2ต้นใช่ไหมคะ นี่120 บาท ต้นละ120 บาท เราดูตามป้ายเยอะไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ราคาถูกก็คือลุ้นป้าย20 บาทค่ะ ต้นนี้150 บาทค่ะ ต้นใหญ่นะ แต่เขาป้ายน้อยนี่แม่ไหมจะให้150 บาท ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่นะคะ แยกหน่อนะคะ เพราะรุ่นหลังเนี่ยแม่ไหมทำแยกหน่อหมดแล้ว นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ นายจันหนวดเขี้ยว150 บาทค่ะ150 บาท แดง นี่เขา รากเริ่มทะลุแล้วนะคะเนี่ย ดูได้ ต้นนี้ก็นายจันค่ะนายจันหนวดเขี้ยว150 บาท มี2ต้นนะคะ150เท่ากันเนาะ ใครทักมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ไปเนาะ นางลากสดเทวี เขาจะป้ายนิดหน่อย150 บาทค่ะ นางลากสด มี2ต้นนะคะ2กระถางค่ะมี2กระถาง หรือใครอยากมาชมที่ บ้านแม่ไหมได้เลยนะคะ มาเรียกซื้อได้เลย อยู่ที่คลองสี่ระพีพัฒน์ ติดวัดสว่างภพค่ะติดวัดสว่างภพก็จะ เคหะ2นะท่านผู้ชม ถามแม่ค้าก็ได้แม่ค้าจะรู้ว่าเคหะ2อยู่ที่ไหน บ้าน ร้านเสริมสวยนะคะ ร้านเสริมสวยเคหะ2จะขายบอนสี แล้วก็ทำผมด้วยนะแม่ไหมอ่ะบ้านแม่ไหมอ่ะ อันนี้เราก็ตั้งในบ้านเลยนะ <laughs> เพราะว่าแดดร้อน ข้างนอกอะค่ะแดดร้อน ลูกค้าแม่ใหม่มาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวป้าไลฟ์ขายเลยอีกอยู่ 4-5 ก็ได้ <laughs> ต้นนี้จะชื่อนาลายแปงนะคะ นาลายแปงต้นใหญ่สูงนะคะ150 บาทค่ะเริ่มกัดสีแล้วนะคะเริ่มกัดสีแล้ว นะคะ นาลายแปง มีอยู่2กระถางค่ะ2กระถางเนาะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเป็นบอนสีนี่แม่ไหมจะส่งให้ทั้งกระถางสีนะคะ ถ้าเป็นไม้มงคลนี่เราจะส่งแบบห่อตุ้มเพราะเขาต้นใหญ่ อันนี้ชื่อว่า เทวกรมลังรักค่ะ150 บาทเหมือนกันค่ะกำลังกัดสีแดงแล้วแดงสวยมากเหมือนมหาเทพเลยค่ะแต่ใบเขาจะเล็กกว่านะ มหาเทพเขาจะก้านดำอันนี้จะเป็นก้านเป็นเสี้ยนค่ะ เทวกรมลังรัก150 บาทค่ะ มีหลายกระถางนะคะเทวกรมลังรัก อ้าวแม่ไหมจะลืมนี่แล้ว พิษณุโลกค่ะ หมดต้นยาวเป็นไม้บรรทัดเลยนะ12 นิ้วได้เลยนะ กัดสีสวยแล้ว200ค่ะ200 บาท รากก็ทะลุทะลวงแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ไหมก็ขอบคุณนะคะที่ชมไลฟ์ถ้าชอบต้นไหนก็ ทักมาได้หรือตามที่เฟซ ตามเฟซของแม่ไหมก็ได้จะง่ายกว่าก็จะได้มาชมต้นจริงเลยเนาะ แล้วสวัสดีค่ะพอดีแม่ไหมมีลูกค้าแล้วเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ